อันนี้ดอกมันครับนี่มันพวกที่ติดแล้วกับลูกเล็กๆใช่ไหม
ดอก ดอกเงาะ
ครับ
ไหนสับปะรดมาดูดิสุกแล้ว นี่ครับสับปะรดสุกแล้ว
เหลืองๆเนี่ย
นี่เหลืองๆมาที่นี่ได้สับปะรดนี่เงาะฮะเงาะต้นเตี้ย ได้ผลแน่นอนปีนี้
ต้นจะท่วมหัวครับ
ท่วมหัวแล้ว
ปลูกได้สองปี สองปีก็ติดลูกแล้ว
สองปีก็ติดลูกแล้ว
เงาะนาสาร
นี่เถียงนาน้อยเถียงนาน้อยคอยนาง เถียงนาน้อยไว้พัก พักกินข้าว
น้ำนี้บัว
ห้องน้ำก็มี อืมห้องน้ำก็บ่ไทยต้นทุเรียนบ่ดีเป็นปุ๋ยอ่ะ <laughs> บ่เอา บ่มักกันนั่น <laughs> โอ้ห้องน้ำ นี่เถียงนาน้อย ผู้ใหญ่บ้าน
ไปรบแดดรบฝนครับ
ครับรับแดดรบกวน
ก็
สวยสวยสวยบรรยากาศดีมากเลย
กล้วยหอมอย่างนี้แล้วเนี่ย
กล้วยหอมโอ้ใหญ่เลยกล้วยหอมอ่ะไปเบิ้งใกล้ๆปะไปเบิ้ง ส้มเบิ้ง กล้วยหอม จะไปธุระต่อป่ะเนี่ยนั่นไหน
ครับ ครับ ยังเลยครับ อ๋อใส่ใส่เสื้อขาวจ้ะ
ผู้ช่วยก็มีงานนะครับมีงานต่อไปงานเพื่อสังคม
เสื้อขาวยังไงนะ ครับครับผม
นี่กล้วยหอม
ลงอาบน้ำแป๊บเดียว ครับครับ
กล้วยหอม โอ้สวยครับสวยงาม
กล้วยหอมทอง
หอมทอง
ครับ
หอมทองที่เขาปลูกส่งนอกนี่บ่ส่งญี่ปุ่นนี่บ่
ยอดไง
นี่แหละ
ปลูกนอมันจะนี่
นอโอ้นอหลายแล้วเดี๋ยวค่อยขยายเนาะ
หลายพัน
ขยายเนาะ กล้วยหอมทอง นี่แหละที่เขาส่งออก ส่งประเทศญี่ปุ่นบริษัทรับเลยนะถ้าปลูกเป็นสวนๆเนี่ย กล้วยหอมทอง
เนี่ยทุเรียนต้นนี้งาม ดก
เนี่ยทุเรียนงาม อันนี้จักปีนี่ประมาณ
เป็นสิบปีแล้วครับ
น่าจะสิบปีเนาะ ได้ผลแล้ว
ครับ
ครับ นี่สวนหมดครับกา พูดนะพูดนะจัดสวยระบบ สวนทุเรียนสวยงามมาก งามมาก เดิน ยังไม่จบครับยังไม่จบสวน
ระบบน้ำไม่สวน
อืม นี่ปล่อยน้ำมาขึ้นมา
ไปลงจากภูเขา
นี่ขาก็มีขา ขาเป็นสวนเลยเนี่ยไปดูขากันดูขาไปนะ นี่ครับ ปลูกขาไว้นี่ ขายก็ได้ขา ขาในสวนทุเรียน นี่กล้วย ทางลง ตรงนั้นก็เป็นคลอง คลองน้ำคลองจากธรรมชาติ สับปะรดก็มีอีก ทุเรียน สวยสวยสวย ไหลไหลตะลุลงเลยไหลไหลลงเลยเลื่อนมาเลื่อน ว่ามันเลื่อน นี่ก็สับปะรดอีกแล้วนี่สวนสับปะรดอีกนี่มีอีก ชุดหนึ่ง เนี่ยทำถนนขึ้นมาเพื่อขึ้นไปขึ้นสวนตรงนี้เนาะ
ขนอุปกรณ์
ถนนขึ้นสวน ขนอุปกรณ์ขึ้นสวน
ขนผลผลิต
ผลิตขึ้นสวน
เวลาฤดูเก็บเกี่ยว เป็นทางรถไถผู้ประตา
ตอนนี้ก็กลับแล้วครับฝนตกเปียกเปียกเลยถือได้สับปะรดหนึ่งลูก เดี๋ยวปุ๋ยใส่ปุ๋ยมือใดมืออื่นให้ปุ๋ยว่ามืออื่น
ครับฝนตกนี่ก็ต้องพวกนี้ต้องบ้านปุ๋ยแล้วครับ
ที่ บ้านปุ๋ยแล้ว
บำรุงลูก
บำรุงลูก
ส่งลูกทำไข่นกกระทาไข่ไก่ครับ
อืมเนี่ยเอารถจอดรถไว้หนึ่งนี่จอดรถ <laughs> ครับขึ้นเขามันเลื่อนครับต้องใส่ ต้องถอดออก
ตอนนั้นเป็นอีกระบบหนึ่งนะโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์เนี่ย โอ้มีโซลาร์เซลล์ด้วย
พลังงานแสงอาทิตย์
สมบูรณ์แบบ พลังแสงอาทิตย์ นะ โอ
ตรงนั้นก็ใส่ปั้นน้ำขึ้นซอยกันเวลาเครื่องมีปัญหาครับ
้ เย่ เย่เผื่อเครื่องมีปัญหา
ครับ
แต่ระบบโซลาร์เซลล์
มีทั้งสองระบบ
ตอนนี้โอ้ระวัง <laughs> เอาคลิปนี้เอาแค่นี้นะครับเด้อครับขอบคุณที่รับชมนะครับไปแล้ววิ่งมาแล้ว